ดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox เช่นเคย map Blade Ball นะครับ ก็วันนี้ ก็ผมว่าผมจะเก็บเงินซื้อความสามารถ อันนี้2,000 บาท โอ้2,000 บาท หาอะไรที่น้อยๆก่อน1,600 2,000 2,000 2,000 2,000 3,000 5,000 5,000 โอ้หาได้ในวงล้อใช่ไหมนะครับก็ ผมเป็นผู้ชม ตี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 เอาตาย ก็นะครับก็รอ แฟนทอมแฟนทอม ฟิชฟิชฟิชโอ้โอ้ผมจะนำความตายมาให้คนนี้ จะนำความตายมาให้คนนี้นำความตายมาให้เป็นไง ผมนำความตาย ผมนำความตาย โอเค ผมเลือกสองทีมก็แล้วกัน ฟับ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 นี่อ่ะยังหมุนจากสปินจัง โอเค มีคนใช้ Phantom ว้าวเฮ้ย Phantom แล้วฆ่าคนได้ด้วย Phantom แล้วก็ฆ่าคนได้ด้วยอือหือเออทำไมทุกคนเป็นสีฟ้าฮะงงเฮ้เครื่องผมเหล็กแน่เลยอ๋อมันจะเป็นสีฟ้าปกติกับสีทองเอ้ยมีคนสีแดงด้วยนี่สีแดงรถเขียวอืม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 โอเคอืมอืมอืมเฮ้ยมีคนใช้ Phantom คนใช้ Phantom ยังไม่ตายแล้วใครใช้ Phantom บอลยังไม่มาหาเรา เราบอลมา รอบอลมา วู้ โอ้ผมเผลอกดก่อน ก็รอเหมือนเดิมนะครับ ครับก็เริ่มตามใหม่แล้วนะครับ อุ้ยมีคนใช้ Phantom Phantom ดีเหรอ ผมไม่เคยใช้ Phantom อุ้ย อู้ อืม อืม โอ้บอลไม่มาหาผมก็ดีแค่นั้นแหละ อุ้ย โอ้ โอ้ เมื่อกี้นึกว่าบอลมาหาผม แล้วก็มีคนใช้ Phantom ให้มันไปหาผมอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยผมเกือบตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้ แต่ ถ้าไม่ได้คนใช้ Phantom นะผมตายไปแล้วเมื่อกี้ แอบแอบแอบ แอบ ไม่ให้ใครเห็นผมแน่นอน แล้วก็จะ หน้าจอกว้างๆนิดนึง โอเคบอลยังไม่มา โอ๊ะ ฮะ ผมมองไม่เห็นเมื่อกี้ อุ้ยเฮ้ยเจอฝาแฝด มีคน อุ้ยไม่ใช่ฝาแฝดสิแปลว่าผมเหมือนกัน ผมจะลองใช้เป็นบุคคลที่หนึ่ง เออมีพี่คิริโตะด้วย ก็นะครับก็รอต่อไปนะครับ ก็นะครับเริ่มเกมแล้วเริ่มตามใหม่นะครับก็ บุคคลที่หนึ่งก็ยากเลยนะเนี่ย เพราะมันมองไกลๆไม่ได้ ผมต้องชนะให้ได้ โอเคผมโอเค โอเค โอ้ ฮะ ฮะบอลมาหาผมตอนไหนเนี่ย ก็รอตาต่อไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เริ่มเกมแล้วคราวนี้ผมจะไม่เปิดมุมมองบุคคลที่หนึ่ง นะครับ เล่นยากมาก ยากมากๆจริงๆนะเนี่ยมันตายไหม เพราะว่ามันมองไม่เห็นด้วยว่าตัวเอง ขึ้นสีแดงอย่าง ก็เลยค่อนข้างจะ ยากนิดนึงนะ ครับ ก็ รอบอลมาบอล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  มาแล้วเชียว เชียวเขาต้องตีมาผม เจ้าเหรอเจ้าเหรอ โอเค Happy birthday Christmas ก็นะครับ ก็ รอ บอลมา บอลมันไม่มา โอเคบอลมาแล้ว ว้าว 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 ก็แล้วแต่ต่อไปนะครับ ก็นะครับก็เริ่มตาใหม่แล้วเป็นแบบสองทีม ผมอยากได้สี่ทีมจัง บอลโจกมาหาผมโอเคบอลไม่มาหาผมก็ได้ผมจะได้ชนะ ความฉลาด ตึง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  อืม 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 โอเคเขามองไม่เห็นผมมั้ง มั้ง โอเคผมเปลี่ยนที่ โอเคผมอีกฝั่งหนึ่งแล้ว อุ้ยทำไมบอลไปเกี่ยวกันอยู่ตรงนั้น อืม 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 อืมเราใช้ฟรีซเหรอ ดูเทส อุ้ย ตกใจหมดเลย บอลไม่มาผมสักทีทำไมบอลไม่มาหาผมโอเคผมไม่สอนแล้ว โอเค ผมไม่สอนแล้ว ผมจะไม่ซ่อน โอ้โห โห Stand off คืออะไรคือ stand off ไม่รู้จัก stand off นะ โอ้ โอ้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  โอ้ อุ้ย เจ็บหมดเลย เมื่อกี้พลังอะไร พลังอะไรกัน ไม่เป็นพลังงานบางอย่าง เอ๊ะชนะโดยไม่ต้องทำอะไรเลย ว้าว ผมชนะโดยไม่ต้องทำอะไรเลย เก่งเกิน ใช้เพื่อน เก่งเกิน ใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์คือ ใช้เพื่อให้เป็นประโยชน์จริงๆเนี่ย เกมทีมเริ่มต้นอุ๊ยบอลมาหาผมเลยทีแรก บอลรักผมแล้ว ผมสีฟ้าอีกแล้ว ผมมีชะตากับสีฟ้าเพราะไม่รู้ โอเค โอเค ก็ฟึบ อือฮึ 2,000 เป้าหมายไหม 2,000 ยากจังแฮะ อึ๊บ โอ้ stand off แล้ว เห็นไหมสินะ ที่สีแดง เอ๊ะ ชนะโดยตีแค่หนึ่งครั้ง ชนะโดยตีแค่หนึ่งครั้งอีกแล้ว ได้ไงไม่รู้ แต่ชนะด้วยการตีเพียงหนึ่งครั้ง ว้าว ตรงนี้ปีนได้ ว้าว วับ นี่ตรงนี้ปีนได้ สุขสันต์วันฮาโลวีน การจัดอันดับคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเล่น อะไรคือการจัดอันดับ เออ ฮะ ทำไมอันนี้มันใหญ่จัง Reset to game อะไรเนี่ย งง อะไรคือ เมื่อกี้คืออะไร งง แล้วมาในไหนนี่ ฮะ มาไหนเนี่ย อ๋อ ก็รอต่อไปนะครับ เล่นกับคน อุ้ย เล่นกับคนแค่ตาเดียวดีกว่า ฟุบฟุบ เล่นกับคนแค่ตาเดียวแล้วก็จะไปแหละ กับคนแค่ตาเดียว ปิดคลิปดีกว่า โอเค ตีไป อือหือ อุ้ย <laughs> เย้ ที่จะ อือหือ มันมาหาผมแหละ โอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ